ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Kaiju Universe นั่นเองเออฮึซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นน้อง Godzilla Junior ของเรานั่นเองเนาะ ตัวนี้เนี่ยโผล่มาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็คือตอนปะทะเดสโตรยานั่นเองนะครับผมนะ เออ เป็นลูกของ Godzilla นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเปิ้ลเล่นไปถึงเลเวลแปดนะครับผมนะ ก็เป็นตัวที่โหดสุดเลยในระดับการเล่นของผู้เล่นใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกัน ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง เราไปดูกันเลย อ่า นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของน้องก๊อตจูเนียร์ของเรานั่นเองนะครับผมจะหลังค่อมๆคล้ายๆไดโนเสาร์เนาะ เออ ดูดิ แต่ก็คือแบบว่าเหมือนคนเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่เก่งอยู่ระดับหนึ่งของผู้เล่นใหม่อะเนาะ อ่า ดูจากการตบนะฮะ นี่ ดูนะ แล้วก็จะมีท่ากระโดดพังด้วยนะ อันนี้คือท่าอะไร อ่า ตบ อ๋อ สะบัดหาง ถ้าสะบัดหางเก่ง สะบัดหาง เออ สะบัดหางพัง พัง พังให้หมดครับผม แล้วก็ท่าสามกระโดดตบนี่อย่างนี้เลย นี่แน่กระโดดตบครับผม กระโดดตบหน้าตบหลังตบคร่อม เออ ขอกระโดดตบพังเมืองแบบเยียวๆ นี่แน่กระโดดตบครับผม เออ ก็ถือว่าท่าแต่ละท่าของนางคือแรงอยู่นะ แรง อุ๊ย เดี๋ยวก่อน อันนั้นคือน่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่า ดูดีท่าเดินแบบเก่งมาก ขอพ่นหน่อยนะครับผม นี่ฮะ ขอพ่นหน่อย นี่แน่ พ่นอะตอมิกเล็ก นี่ยิงยิง อุ๊ย อย่า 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 อู้ สะบัด สะบัดตบ สะบัดตบ สะบัดต่อ สะบัดต่อ อย่ายุ่งกับผมครับผม ผมไม่เล่นกับพี่ครับ เพราะพี่เลือดเยอะ โอ้ ดูดิ โอเค นางไม่ทำร้ายเราเนาะ นางไม่ทำร้ายเราละ เออ เดินไปเลยอีหน้าโง่ เออ <chuckles> คำรามไปหนึ่งทีนะครับผม คำรามไปหนึ่งที เดี๋ยวเราไปตีอีนั่นดีกว่า ขอยิงหน่อยนะจ๊ะ นี่นะยิง โอ้ย โอ้ย เจ็บแล้วดี เจ็บแล้วดี โอ้ย นางไล่เก่ง นางไล่เก่ง อุ้ย ข้างล่างนั่นชินหรือเปล่าอ่ะ หางยาวๆ อุ้ย เดี๋ยว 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 นาง นางพ่น พ่น พ่น เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพ่นใส่ฉันสิ อย่าพ่นใส่ฉัน อย่าพ่นใส่ฉัน โอ้ย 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 อีห่านี่มันหน้ามันโหนกเก่ง โอเค สงบศึกแล้วนะครับผมนะ อีหางยาวนั่นชิน อ๋อ จริงๆด้วยนั่นคือชินนั่นเอง ขอฉีดหน่อยนะครับผม นี่แน่ฉีดใส่ชินก่อน <chuckles> นางจะเห็นไหม อุ้ย นางเห็นด้วยว่านาง นางจะไล่ นางจะไล่ อุ้ย อย่า คำลงคำรามเก่ง คำรามเก่ง ยังไง คำรามเก่ง แล้วยังไงต่อครับ หืม เฮ้ย นี่ อ่า ว ขอตบสักทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปตบนางดีกว่า ขอตบสักทีหนึ่งนะครับ นี่แน่ อุ๊ย อุ๊ย นางสู้ว่ะเฮ้ย นางสู้ โอ้โฮ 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 เจ็บ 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 อุ๊ย อุ๊ย อย่า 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 อุ๊ย อย่า อย่า นี่แน่ ตบใช่ไหม ขอกระโดดตบหน่อย กระโดดตบ นี่แน่ กระโดดตบ อุ๊ย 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 ขอลงน้ำก่อนดีกว่า อีนี่ไล่เก่ง วาย นางไล่มาแล้วครับผมล่าสุด อุ๊ย อย่านะ อย่านะ อย่า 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 ขอว่ายน้ำหนีก่อน เดี๋ยวขอว่ายน้ำหนีก่อน โอเค เออ อ่า พ่นอะไรครับผม พ่นอะไร พ่นอะไรเก่ง อุ๊ย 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 นางจะเอาเราใช่ไหมนั่นน่ะ ขอยิงหน่อยนะครับผม นี่แน่ยิงก่อน อุ๊ย นี่ประสานงานกันเวอร์ โอ้โฮ ฉีดทีครึ่งหลอด ขอหนีดีกว่าครับผม ขอหนีดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย อย่าไล่ตามฉัน อุ๊ย เกือบ อุ๊ย นางไล่หรือเปล่าน่ะ วันไงกูว่าแล้วนางไล่จริงด้วย อุ๊ย อย่าทำร้ายฉัน อุ๊ย อย่า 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 ขอว่ายน้ำหนีก่อน ขอว่ายน้ำหนีก่อน อุ๊ย อย่าทำร้ายฉันนะชิน โอ้โห นางตามมาเวอร์ นางตามมาเวอร์ อย่านะ ฉันเป็นแค่ลูก Godzilla เราสายพันธุ์เดียวกันไม่ใช่หรอ นี่นะ เออ อย่าหนีนะ อย่าทำร้ายฉันนะ อุ๊ย โอ้โห จะเอาฉันไหมนั่นน่ะ โอ้โห เอาจริงด้วยว่ะเฮ้ย เอาจริงด้วย เดี๋ยว อุ๊ย โอ้โห ไล่ฉีด ไล่ฉีด อย่าไล่ฉีดใส่ฉัน อุ๊ย อ้าว ตุยเลย <chuckles> อันนี้คือการแย่งของขวัญกันนะครับผม อุ๊ย อีนี่สะบัดหางใส่หน้าฉัน อุ๊ย โอ้โห กระเด็นเลยเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งของขวัญกันดิ อุ๊ย อีห่านี่ก็ผลักกันกระเด็น ฉันขอได้บ้างอะของขวัญน่ะ เธอ อุ๊ย โอ้โห สะบัดเก่งนะอีนี่ อย่านะ มึงอย่า นี่เนี่ย ขอตบหน่อยดิ อุ๊ย โอ้โห กระเด็น <chuckles> อีห่า มันจะไม่ให้ของขวัญฉันเลยเหรอ กูไม่เอาก็ได้วะ กูไม่เอาก็ได้วะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอของขวัญหน่อยนะแป๊บนึง อุ๊ย ฉันอยากได้ของขวัญมั่งอะ อีนี่ก็ผลักกูเก่ง อ่า เอา เอากระเด็นกันให้หมดเลยครับผม กระเด็นกันให้หมดเลย <chuckles> ยังไงครับ อุ๊ย อีห่านี่ก็ผลักกูเก่งเนาะ อีนี่มาผลักกูเฉยเลย งงมาก อุ๊ย โอ้โห พ่นอะตอมิกเรสใส่กูอีก นี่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 มึงพ่นใส่กูใช่ไหม อุ๊ย โอ้โห แม่งอยู่ไกลอ่ะ โอ้โห อะไรวะ ผลักกันเก่งอ่ะ อีพวกนี้ผลักกันเก่ง เชื่อไหมอีนั่นได้ของขวัญไปแล้วนะ อีหนึ่งเก้าหกสี่ นั่นไงกูว่าแล้วมันได้ของขวัญไปแล้ว มึง เมื่อกี้มึงผลักกูใช่ไหม บังอาจ ฮีอะไรของแกฮะ พิมพ์อะไรของมึงฮะ บ้าบอคอแตกมาก เดี๋ยวมึงเจอกู มึงเอาของขวัญกูคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงเอาของขวัญกูคืนมา อ่า แม่งยิงกันอีก นี่เนี่ยกูขอยิงหน่อยหนึ่งทีได้ไหม นี่เนี่ยยิง ยิงให้หมดเลย ยิงให้หมด ยังไง ยังไง อีกกดหนึ่งเก้าหกสี่ มึงจะไปไหน มึงมาเคลียร์กับกูก่อน เพราะว่ามึงขโมยของขวัญกู สแคร์ กลัว อุ้ย ไม่กลัวเลยครับผม มาตบกับกูครับผม นี่เนี่ย ตบกับฉันนี่ ยังไง ยังไง ตบพ่อตัวเอง ตบปู่ตัวเอง ยังไง หืม ยังไง ต้องตุยครับผม ต้องตุยแล้วนะครับผม เพราะว่าคุณบังอาจขโมยของขวัญนะครับ นี่เนี่ย อู้ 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 เก่งใช่ไหม เก่งใช่ไหม ดู โดนฉีดไปครับผม หนึ่ง อี เอ ตุยไปเลย วาย ตุยแล้ว วาย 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 นี่แหละจุดจบของการ การขโมยของขวัญของฉัน อุ๊ย นั่นมัน minus one นี่นา ว้าว เดี๋ยวเราขอสู้ minus one ก่อน นี่แน่ฉีดก่อนครับผม ฉีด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  เออ เดินไปดีเจ็บเลยดีเจ็บเลยดี ยังไงครับ อุ๊ย โอ้โฮ ฉีด โอ้โฮ โคตรแรงเลย อุ๊ย เดี๋ยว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 โอ้โฮ <chuckles> โอ้โฮ เลือดเหลือกระต้อยหนึ่ง เดี๋ยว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 อย่าทำร้ายฉันนะ โอ้โฮ อี minus one ไล่ตามมาแล้ว ชิบหายแล้วไง อย่า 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 อย่าทำร้ายผมเลย เราเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะพี่ โอ้โฮ แสดงว่ามันเลือดเยอะแน่เลยอะอีเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ย อุ๊ย ขอว่ายน้ำหนีก่อนนะครับผม กระโดดน้ำหนี <chuckles> กระโดดน้ำหนีก่อน อุ๊ย ๆ ๆ นางคงไม่ตามมาหรอกมั้งใต้น้ำเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม นางไม่ตามมาเนาะ หรือเปล่าวะ อุ๊ย ตามมาไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวขอหันไปข้างหลังก่อนได้ไหม <chuckles> ตอนนี้รู้สึกว่าแบบว่ามันจะตามเรามาอยู่อะใช่ไหม นั่นไงว่าแล้ว โอ้โฮ อยู่ใกล้มาก อุ๊ย เดี๋ยว ๆ ๆ พี่ พี่ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน อุ๊ย อย่า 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 พี่ครับ พี่ครับ หยุดครับผม พี่ minus one หยุดครับ อุ๊ย อุ๊ย อย่านะพี่ อย่านะพี่ ผมไม่อยากตาย แอ ตายเลยอีดอกทอง ว้าว ที่นี่คือฟลอริดา เราจะต้องได้ของขวัญได้แน่นอน เราขอของขวัญสักหนึ่งอัน นี่แน่คำรามก่อนครับผม ก่อนที่จะไปเอาของขวัญ <chuckles> ตอนนี้เราว่ายน้ำมาถึงจุดที่ของขวัญเกิดแล้วนะครับผมนะ เออ ขอเอาของขวัญตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน อันนี้ก็น่าจะแบบว่ารอให้ประมาณถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ อีบ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีบ้าอะไรนานไปหรือเปล่า ก็เป็น หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนั่นน่ะ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง บ้าบอคอหอยทอด เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ เผื่อว่าเราจะได้ของขวัญเนาะ ตอนนี้เราก็รอมาเป็นชาติแล้วกว่าจะได้ของขวัญ โอ๊ย อีพวกนี้ก็ผลักกูเก่งเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ย อีห่า โอ้ย อีนี่ก็เตะเก่ง เฮ้ย อันนี้มัน Godzilla โชวะหรือเปล่า เออ เราได้ของขวัญนะครับผม เป็นหมวก หมวกอะไรวะเนี่ย <chuckles> งงมาก ขอว่ายน้ำขึ้นฝั่งก่อนนะครับ อีนี่ใช่ไหมที่ทำร้ายฉัน ได้ อุ๊ย ตบก่อน อีห่านี่ต้องโดนแล้วนะครับผม ไล่ตามครับผม เดี๋ยวขอขึ้นฝั่งก่อนเถอะ มึงโดนกูแน่ อีนี่ใช่ไหมที่มันถีบเราเมื่อกี้ อ่า ขึ้นฝั่งมาแล้วสินะ นี่เนี่ยขอตบหน่อยหนึ่ง อี เอ ขอตบหน่อย กระโดดตบครับผม อุ๊ย อี โอ้โห ท่านี้เท่มากอะ ท่าลอยนะครับผม ท่า Godzilla ลอย <chuckles> ยังไง มึงโดนกู ยังไง ขอฉีดหน่อย นี่เนี่ย ฉีดใส่หน้า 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 อุ้ย มึงจะลอยหนีไปไหน มึงจะลอยหนีไปไหนฮะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ ขอตบหน่อยครับผม หนึ่ง อี เอ ขอตบหน่อย ขอตบหน่อย โอ้โห ไม่โดนอีห่า มันลอยเก่งอะ อีนี่ขี้โกงอะ ขี้โกงเก่ง อะไรมึง ลงมาแล้วใช่ไหม นี่เนี่ย ขอตีหน่อย อุ้ย โอ้โห โอ้โห โดน Atomic Red ไป Atomic Red ใส่ อุ้ย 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 ยังไงมึง นี่เนี่ย ขอตีหน่อย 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 นี่ฉีดไปก่อน อุ้ย โอ้โห โดนถีบ เดี๋ยว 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 อย่า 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 อุ้ย นี่เนี่ยสะบัดหาง อุ้ย โอ้โห ไอ้นี่ก็ถีบกูเก่งจังเลย ถีบกู นี่แน่ อุ้ย ชิบหายแล้วเลือดเหลือน้อย อุ้ย เดี๋ยว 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 ขอกระโดดก่อน ขออีฟก่อน ขออีฟก่อน อุ้ย อย่า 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 ขออีฟก่อน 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 เดี๋ยว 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 ขออีฟก่อน ขออีฟก่อน เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อุ้ย อย่าพึ่งครับผม อย่าพึ่ง อุ้ย นี่แน่ฉีดไปก่อนอีห่า อ้าว ไปไหนแล้ววะ อู้ย มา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 อย่าพึ่ง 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 อุ๊ย อย่า อย่าครับผม อย่าครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจ อุ๊ย เดี๋ยว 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 ขออีฟก่อนได้ไหมอะ เลือดเหลือน้อยแล้ว เลือดเหลือน้อยแล้ว อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง อุ๊ย ขอว่ายน้ำหนีก่อน โอ๊ย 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 มันคงตามเรามาไม่ทันหรอกนะ เพราะว่าเราว่ายน้ำเร็ว เราว่ายน้ำเร็ว ใช่ไหม อู้ มันตามหลังมาติดๆ มันตามหลังมาติดๆ อย่า อุ๊ย อ้าว ตุยเลยกู เฮ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่ง จะตุยแล้ว จะตุยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่า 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 โอ้โห เหลือกระติ่งแมวเอง เหลือติ่งแมวเอง เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย <chuckles> อีห่า ตายอีกแล้ว ตายตลอด ตายทุกตา <chuckles> เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย กับเจ้าน้อง Godzilla Junior เนาะ จะบอกว่าตัวนี้มันเก่งตอนต้นเกมที่เราเล่นใหม่ๆเลยเนาะ เออ จะบอกว่ามันเก่งนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่ง ดูดีคำรามแป๊บ <chuckles> โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยเนาะ อ่า แล้วถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวก็บอกกันได้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย